ครับ สวัสดีครับ ไถ เอารถไถหัวมันขึ้นแล้ว ตอนนี้คือขบวนการเก็บครับ เก็บใส่รถตัก เพื่อสิเอาไปขึ้นกับรถหกล้อครับ กระบวนการเก็บ รถหกล้อจะจอดอยู่ทางครับ คนขับ แรงงานใช้คนเก็บอยู่ประมาณห้าคนครับ เก็บซอยกัน เก็บใส่กระโพง แล้วเต็มกระโพงแล้วก็ไปใส่รถหกล้อ รถหกล้อก็จั่งเอามีดค่อนกระดูกมันออกทีหนึ่ง ฮ้อนบ่ครับ ฮ้อนบ่
ฮ้อน
บ่ฮ้อน
บ่ฮ้อน
โอ้ บ่ฮ้อน ว่าแม่นว่าฮ้อนเด้ว่าหั่นนี่ โอ้ ผู้นี้คือจั่งใหญ่กว่าหมู่ผู้นี้ แฮงหลายได้ใหญ่กว่าหมู่นี่
แฮงหลายเบิดแล้ว
เออ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเต็มนะครับเนาะ เออ แป๊บเดียวเต็มครับ ประมาณ 5 นาทีมั้งครับเต็มนี่ ก็จะขยับเคลื่อนไปเรื่อยครับ เคลื่อนไปเรื่อย เนี่ยครับ บ้านนอกเฮาอยู่แบบนี้แหละครับ โอ้ เรียบร้อยครับ เต็มแล้ว ไป เรียบร้อยครับ บุ้งกี๋ใหญ่ครับ บุ้งกี๋ใหญ่ บรรจุได้หลาย ไปหารถหกล้อครับ เอามาเทใส่รถหกล้อครับ เทเสร็จก็คนงานข้างบนครับ คนงานข้างบนก็ค่อนออก ค่อนกระดูกมันออก ข้างบนครับ ข้างบนเขาเจ้าสิค่อนกระดูกออกแบบนี้แหละครับ อยู่ข้างบน ผมขึ้นบ่ได้ครับ ผมอ้วน ผมหนักไหม
จ้า ทำงาน
ก็ได้แค่นี้แหละเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาอยู่แบบนี้แหละ
ทำงานชั้นสูงจ้า
เออ ทำงานชั้นสูงครับ ค่าแรงก็สูงอยู่เด้อเนาะ สูงอยู่ ทำงานก็มีความสุขครับ อยู่ไสก็มีความสุขกับชีวิตเฮา บ้านเฮา มีความสุข
ก่อนเบิดมื้อ
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ครับ ขอบคุณครับ